สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามของคนที่ดู YouTube ถามเราบอกว่า ระหว่างเครื่องโทรศัพท์ Realme 3 vivo y11 แล้วก็ redmi 8 ซื้อตัวไหนดีนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคำถามของคนรู้ใจทำไมเหรอ ก็ว่าไอ้3ตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 ทุกตัวเลยนะ ไม่มีทางปฏิเสธที่จะพูดถึงเลย ครับผมก็ นะ ผมว่าราคามันคงใกล้เคียงกันนะ อันนี้เขาก็คงตัดสินใจไม่ถูกมั้งว่าจะซื้อตัวไหนดี เราก็มาไล่เรียงดูสเปคเอาแล้วก็แล้วกันว่าจะเอาตัวไหนดี อันนี้ต้องบอกว่าบางอย่างเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ ไม่ได้อิงหลักการอะไรเท่าไหร่อะเราก็รู้สึกว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบอะไรประมาณอย่างนั้นนะเรามาไล่ไปทีละตัวดีกว่ามาอันนี้เรามาไล่จาก Redmi 8 ก่อนนะเอา Redmi 8 เนี่ยก็อย่างที่เห็นแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะจ๊ะ ขนาดหน้าจอ 6.2 นิ้วนะแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ย 190 กรัม ขนาดตัวเครื่องก็ 156 มิลลิเมตรคูณ 75 คูณ 9.4 มิลลิเมตรก็ออกจะเกือบหนาเหมือนกันนะ <laughs> เกือบหนาเหมือนกัน เราไม่ได้สนใจด้านนี้มั้งคนที่ถามคงสนใจด้านอื่นมากกว่า เราก็ไปดูว่าเขาสนใจอะไร สังเกตว่าน่าจะเป็นตัวล่างๆก็สันนิษฐานว่าทุกตัวเท่ากันก็แล้วกันในรุ่น 32 กิกน่าจะราคาไล่ๆกันเขาคงไม่ได้สนใจเรื่องนี้มั้งเขาคงสนใจเรื่องอื่นมากกว่า ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android 9 ออกวางตลาดก็ประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วก็ไม่ได้เก่าอะไรแต่ว่าก็มีใหม่มาทับแล้ว นี่สำคัญก็คือ CPU Snapdragon 439 ก็เป็นตัวล่างๆหน่อยนะ ถ้าเกิดเอาไว้ใช้งานธรรมดาธรรมดาไม่ได้ไปเล่นเกมอะไร แล้วก็มีความเคยชินกับเครื่องที่มันหน่วงๆนิดๆก็คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะไอ้สเปค CPU ตัวเนี้ยนะ ก็จะไม่ใช่จิ้มปุ๊บมาปั๊บจิ้มปุ๊บมาปั๊บมันเป็นไปไม่ไล่พี่มันเป็นไปไม่ไล่เข้าใจป่ะโอเคไหมกล้องเนี่ยก็เป็นแบบ2ตัวก็คือ12ล้านบวก2ล้านสำหรับกล้องหลังกล้องหน้าช่างมันเถอะอย่าไปดูสเปคเลยก็ค่อยๆไล่เรียงไปอย่างเงี้ยดูว่าเขาน่าจะอยากจะได้แรงๆไม่สงสัยเลย เพราะว่ามันต่างกันอยู่ตรง CPU นี่แหละมาแล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น vivo y11 เนาะออกวางตลาดก็เดือนตุลาเหมือนกันปีที่แล้ว CPU Snapdragon 439 เช่นเดียวกันแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ หน่วยความจำช่างมันเพราะว่าน่าจะไล่ๆกันนั่นแหละไม่น่าจะหนีกันเท่าไหร่กล้องก็13บวก2เพิ่มมานิดนึงกล้องหน้าได้มา8ล้านโถผู้พี่รุ่นราคาขนาดนี้ก็จะเอาอะไรกับมันเยอะแยะก็คงไม่ได้ใช่ไหมน้ำหนัก190กรัมขนาดตัว159คูณ76คูณ 8.9 ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงเพราะว่าหน้าจอใหญ่ขึ้น 6.35 แต่ว่า บางลงนิดนึงบางลงนิดนึง บางลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่ตามใจ ระบบปฏิบัติการก็เป็น Android 9 เทคเช่นเดียวกันแต่ดันเอาตัวใหม่มาเทียมนี่สิแปลกใจอยู่ <laughs> แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะอีกตัวหนึ่งก็เป็น Realme C3 นะจ๊ะไม่ใช่ Realme 3 ที่ข้าพเจ้าใช้ ก็ขนาดตัวก็164ขนาดมันใหญ่ขึ้นด้วยเหตุผลก็คือหน้าจอเนี่ย 6.5 นิ้ว กว้าง 75 หนา 9 มิลก็หนานิดหน่อยก็ไม่ ค่อยไล่ๆกันแล้วไม่ค่อยได้หนากันตัวแรกหนาหน่อยนะตัวแรกสุดนี่หนาสุดแล้วอ่ะแล้วก็น้ำหนักเนี่ย195 กรัมหนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะกล้องเนี่ยได้มา3ตัว12บวก2บวก2กล้องหน้าเนี่ย8ล้านแบตเตอรี่เนี่ย 5,000 นะแล้วก็มันใหม่นะมันเพิ่งออกวางตลาดเมื่อประมาณมกรานี่เองก็เลทมา2เดือนทำให้ระบบปฏิบัติการ Android เป็นรุ่น 10 แล้วนะจ๊ะ อะไรประมาณนั้นน่ะมันสำคัญเหรอ มันทำให้ตกรุ่นช้าไงเข้าใจเหรอ มันจะได้ตกรุ่นช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่รุ่นเก่าๆมันก็ยังใช้ได้นะเว้ยมันก็ยังใช้ได้นะมันก็มีปัญหาหรอก บางทีรู้สึกรุ่นเก่าโอเคกว่าด้วยซ้ำไปมันมี pop-up อ่ะในไลน์แล้วเรา Android รุ่นเก่ารุ่นใหม่ไม่มีหายไปแล้วอ่ะเรามาดูเราCPU ดีกว่าCPU ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละไอ CPU นี่แหละ CPU MediaTek ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะไอ G70 เนี่ยนะ เท่าที่ไปหาข้อมูลแบบเว็บเทศเว็บไทยไม่เหมือนกันวะพูดกุ้มใจจริงเลย อ่ะเอาคะแนน AnTuTu แล้วกันนะคะแนน AnTuTu เนี่ยโอ้ สูงประมาณ Snapdragon เกิน 665 ไปอ่ะคิดดูก็แล้วกันนะCPU รุ่นนี้นี่อ่ะถ้าเอาคะแนน AnTuTu นะ ก็สูงกว่า Snapdragon รุ่น 665 ขึ้นไป ไม่รู้ไปตกรุ่นไหนอะนะไม่รู้จะเอานิยามกับใครเลย พอไปดูเว็บต่างประเทศบอก CPU รุ่นนี้ต่ำกว่า 665 ไม่รู้จะเชื่อใคร เว็บไทยเว็บเทศเหมือนกันคะแนนก็ไม่เท่ากันเอาช่างมันเถอะแต่คะแนนมันโอเคมันลื่นเอาง่ายๆใน3ตัวเนี้ย ตัวที่ลื่นที่สุดก็ตัว Realme C3 นี่แหละแต่ความคิดเห็นส่วนตัวในฐานะคนใช้ Realme 3 อยู่ มันเป็น CPU ที่ต่ำลงมานะต่ำกว่ามาประมาณสัก660 ใน Snapdragon 660 น่ะก็ CPU ก็อยู่ราวๆนั้นเมื่อดูคะแนนอาตูตู้อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็มันก็ไม่ขี้เหร่นะเบอร์ Snap 6อ่ะมันเทียบ Snap 6 มันก็ไม่น่าจะขี้เหร่ใช่ไหมเวลาจิ้มปุ๊บมันก็มาปั๊บใช้ได้อยู่นะจิ้มปุ๊บมาปั๊บจิ้มปุ๊บอะไรก็พอโอเคอยู่พอโอเคอยู่แต่มันไม่โอเคกับอีตอนใช้ไปใช้มามีความรู้สึกว่าใน Realme เนี่ยเอานี่ความเห็นส่วนตัวนะไม่เกี่ยวใครเลย เครื่องที่ถืออยู่เนี่ย มันรวนน่ะมันไม่เสถียรน่ะพูดไม่ถูกมัน ไม่เสถียรยังไง พี่เคยเจอไหมคุยตั้งนาฬิกาปลุกไม่ปลุกอ่ะพี่เคยเจอไหม เฮ้ยอ้าวแล้วนาฬิกาปลุกเขาไม่ปลุกเขาไปดูนาฬิกาอีกทีอ้าวหายไปแล้วอะไรที่ตั้งไว้มันหายไปไหนไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะพี่เคยเจอไหมเล่นเล่นไลน์อยู่ปุ๊บไลน์ดับโป๊ะลงไปเลยอ่ะได้หลับได้ไลน์หลับเลยนะหลับไปเลยหรือหลับไปเลยหลับสนิทเลยต้องมานั่งล้าง clear cache หน่อยนึงแล้วก็เปิดขึ้นมาถึงจะกลับมาทำงานใหม่ได้อีกเที่ยวหนึ่งต้องคิดเหมือนกันคิดอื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 ดเอ้พี่ใน Snap 4หรือ Snap 6วะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าพี่เทียบ Snap รุ่นไหนอ่ะมีความรู้สึกว่า มันไม่เกี่ยว CPU นะผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะผมมีความรู้สึกว่าด้วยโครงสร้างของระบบปฏิบัติการที่เขาวางลงมามันไม่สมบูรณ์น่ะมันคือรู้สึกอย่างนั้นเลยเวลาใช้งานเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับเดี๋ยวอะไรเงี้ยคือมันไม่เป็นบ่อยหรอกแต่มันเป็นให้เรารู้สึกว่า พี่ผมจะยี่ห้ออื่นไม่เป็นน่ะพี่เป็นอย่างนี้มันรู้สึกลมเสียอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะนะแต่ถ้าถามว่าในสเปค ดีที่สุดคืออะไร Realme 3 Realme C3 ดีสุดในราคาที่ไล่ๆกันแบบนี้เนี่ยนะสเปคมันดีมากเลยแต่เมื่อใช้งานแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่เสถียร แต่มันเร็วพี่จะไปซื้อรุ่นที่มันช้าๆมันก็คงไม่ต่างกับคำว่าไม่เสถียรใช่ไหม ไม่ใช่ไหมมันคงไม่ต่างกันใช่ไหมถ้าจะบอกว่า ก็ พี่เล่น Snap 439 มันก็ไม่ได้ลื่นปื๊ด คันนี้มันไม่ลื่นตลอดเลยนะแต่มันอาจจะไม่รวนอาจจะไม่รวนนะผมไม่แน่ใจว่ามันรวนหรือเปล่า อาจจะไม่รวนแต่ว่ามันไม่เร็วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเล่นเร็วๆมันรวนบ้างก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรคิดอย่างนี้ก็โอเค อันนี้ไปตัดสินใจเอาก็แล้วกันเอาข้อมูลมาฝากในฐานะคนชอบ คนไม่ได้คนชอบคนจับมือถือมาหลายยี่ห้อเนี่ยนะ ที่ทำคลิปมาเยอะแยะนี่นะก็เพราะผู้ใหญ่ให้พวกคุณได้ดูในบทสรุปว่าในแต่ละยี่ห้อเนี่ยเวลาผมจับแล้วผมมีความรู้สึกอะไรที่มันเป็นฟังก์ชันที่โดดเด่นอะไรอะไรที่มันโอ้โหมันรู้สึกไม่เข้าท่าเลย ดูในบทสรุปในหลายๆยี่ห้อในคลิปที่ผมทำเนี่ย คุณก็จะรู้แนวทางว่าโอ้ยี่ห้อนี้มีสไตล์เป็นแบบนี้โอ้ยี่ห้อนี้มีสไตล์แบบนี้ แล้วคุณก็จะได้รู้ว่า คุณควรจะซื้อยี่ห้ออะไรก็ไปมันต้องเอาที่มันคุณชอบใจอ่ะเข้าใจไหมคือมันต้องเอาแบบโอ้ยข้อเสียนี้ผมรับได้วันนี้ผมยี่ห้อนี้ผมแสดงว่ายี่ห้อที่ผมชอบอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นที่ทำให้ดูเนี่ยพยายามจะให้คุณดูแบบนี้จะได้รู้เหมือนได้จับโทรศัพท์ไปกับผมอ่ะได้เรียนรู้ไปกับผมอ่ะแต่มีความรู้สึกว่าพวกพี่ ไม่ทำอย่างนั้นกันเนี่ยไม่รู้ไม่ถูก ไม่รู้ก็บอกแค่นี้ก็แล้วกันอยากรู้มากกว่านี้ก็ต้องไปค่อยๆไปเล็งหาบทสรุปเอาแล้วก็ไปดูว่าอะไรที่เหมาะกับคุณด้วยนะไม่ใช่เอาแต่แรงอย่างเดียวนะเอามาแล้ว อาจจะไม่ถูกใจในหลายๆเรื่องในการตั้งค่าอะไรเนี่ยนะพี่ก็ควรจะดูหน่อยเถอะเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวพี่เองนะไม่ใช่เป็นประโยชน์กับผมถามว่าซื้อตัวไหนดีกลับมาที่คำถามไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เป็นผมไม่ซื้อสักตัวเลย เพราะตอนนี้มีความรู้สึก ไม่ปลาบปลื้มประโลมใจกับ Realme เท่าไหร่ทำให้ลามไปถึงบริษัทแม่หรือ Oppo ด้วยเนี่ยเพราะ Oppo ตอนที่จับเนี่ย ไม่ได้จับจริงจัง <coughs> ไปยืมเขามาจับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้จับเต็มตัว 100% เพราะฉะนั้นก็จะมีความไม่มีความรู้สึกว่ามันรวนหรือเปล่า ยังสงสัยว่าตอนนั้นถ้าจับเต็มตัวมันจะรวนไหมแต่ถ้าให้จับอีกไม่อะยี่ห้อนี้มันรู้สึกแพงแพงด้วย แพงด้วยรู้สึกถึงที่ได้ก็นะอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะถ้าจะจับก็น่าจะจับยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นเพียงอ้อย นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็บอกรายละเอียดในความรู้สึกให้หมดแล้วพี่ไปตัดสินใจเองก็แล้วกันนะจ๊ะตอบน่าจะได้คำตอบนะ ไปเลือกเอาก็แล้วกัน เพราะว่าสรุปไปคุณก็คงไม่ได้สรุปเหมือนผมมั้ง <laughs> คงไม่สรุปเหมือนผมบ้างแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ